สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนและที่คิดถึงนะคะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับคุณครูตะ นะคะ สัปดาห์นี้ เราเรียนเกี่ยวกับผีเสื้อใช่ไหมคะนะเด็กๆเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับรูปร่างลักษณะของผีเสื้อไปแล้วใช่ไหมคะกับคุณครูจันทร์วันนี้ครูตะจะมานำเสนอเรื่องราวการเจริญเติบโตของผีเสื้อนะคะ เด็กๆสงสัยไหมคะว่าผีเสื้อเกิดมาจากไหน เกิดมาจากอะไร นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าบทเรียน คุณครูมีเพลงให้เด็กๆเต้นและก็ฟัง เพลงนี้สนุกและก็น่ารักด้วยนะคะ เด็กๆ เด็กๆฟังเพลงแล้วก็เต้นตามเพลงได้เลยนะคะ แป๊บนึงนะคะ อ่า
ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกไข่กันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป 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 กระดึบกระดึบไปบนใบไม้อ่อน กัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว กระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบ ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกไข่กันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป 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 กระดึบกระดึบไปบนใบไม้อ่อน กัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว แขวนตัวไว้กับกิ่ง นอนนิ่งนิ่งนานนาน วันและคืนเวียนผ่าน นอนนอนหลับสบาย เจ้าเลยเป็นดักแด้ มีแต่เยื่อใยหุ้มห่อ คงได้เวลาแล้วเนาะดักแด้ก็เปลี่ยนแปลงกาย ลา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  กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ้าจะสวยจังเลย กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ้าจะสวยจังเลย ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไปกระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อนกัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอนแล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว กระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบ ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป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 กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อนกัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอนแล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว แขวนตัวไว้กับกิ่ง นอนนิ่งนิ่งนานนาน วันและคืนเวียนผ่าน นอนนอนหลับสบายเจ้าเลยเป็นดักแด้ มีแต่เยื่อใยหุ้มห่อ คงได้เวลาแล้วเนาะดักแด้ก็เปลี่ยนแปลงกาย กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ้าจะสวยจังเลยกลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานา ผีเสื้อจ๋าเจ้าสวยจังเล
สวยจังเลย
ย
อ่าเด็กๆค่ะ นะคะจบแล้วนะคะเพลงตุ้มตุ้มเตี้ยมเตี้ยมนะคะเป็นเพลงของผีเสื้อนะและในเพลงก็บอกว่าตุ้มตุ้มเตี้ยมเตี้ยมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกไข่กันเนาะอ่าเด็กๆบอกครูตาได้ไหมคะเจ้าหนอนตัวใหญ่ที่มันคานกระตุ้มกระเตี้ยมกระดึบกระดึบกระดึบเนี่ยเป็น เป็นอะไรคะเป็นของลูกไข่อ่านะคะอ่ะก่อนที่ครูตาจะเฉลยว่าเป็นของลูกใครนะคะเจ้าหนอนตัวใหญ่ที่มันคานกระดึบกระดึบกระดึบเนี่ยนะเดี๋ยวเรามาดูนะคะดูรูปภาพดู PowerPoint นะคะว่าเจ้าหนอนตัวใหญ่เนี่ยมันลูกใครกันนะ อ่าเห็นไหมคะนะคะอาทิตย์นี้นะคะเราเรียนเรื่องหน่วยผีเสื้อเรื่องการเจริญเติบโตของผีเสื้อนะคะนะคะเห็นไหมผีเสื้อตัวเนี้ยสวยมากเลยใช่ไหมคะลูกมันมีสีสันบนปีกของผีเสื้อนะคะเด็กๆก็เรียนรู้เรื่องรูปร่างลักษณะของผีเสื้อไปแล้วนะคะอ่ะวันนี้ครูตั๊กก็จะมาให้เด็กๆเรียนรู้เรื่องกับ เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับการเจริญเติบโตของผีเสื้อนะคะอ่ะดูภาพต่อไปนะคะลูก อ่าอันนี้คือไข่ของผีเสื้อนะลูกนะคะผีเสื้อเนี่ยจะวางไข่เป็นหมื่นๆและล้านฟองเลยนะคะลูกแล้วมันก็จะวางไข่บนใบไม้นะคะอันนี้คือสีเขียวเนี่ยคือใบไม้อันนี้ไข่ของผีเสื้อลักษณะของไข่ของผีเสื้อเนี่ยจะเป็นฟองเล็กๆสีขาวๆนะลูกนะคะจะเป็นฟองเล็กๆสีขาวๆแล้วมันจะมีไข่นะบางฟองนะคะที่มันแข็งแรงพร้อมที่จะฟักตัวออกมาเป็นหนอนนะคะอ่ะเดี๋ยวดูภาพต่อไปนะคะลูกอ่ะ เห็นไหมจากไข่ของผีเสื้อแล้วก็เปลี่ยนรูปร่างกลายมาเป็นหนอนเห็นไหมคะเห็นไหมเนี่ยหนอนเนี่ยมันเกาะอยู่บนกิ่งไม้คานกระดึบกระดึบกระดึบนะคะอ่าอนุภาพต่อไปนะคะลูก อ่าจากหนอนแล้วมันก็เปลี่ยนแปลงรูปร่างมาเป็นดักแด้นะคะลูกอันนี้ดักแด้ลักษณะของดักแด้จะเป็นเอ่ออะไรเส้นใยเส้นใยนะคะเส้นใยนะคะเนี่ยมันเอ่อหนอน จะปล่อยเส้นใยออกมานะคะแล้วก็จะมาห่อหุ้ม ห่อหุ้มตัว ของหนอนเองนะคะหนอนจะอยู่ในเนี้ยนะคะอยู่ในดักแด้นี่แหละนะคะแล้วมันก็จะ พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงรูปร่างเป็นอะไรนะเอ๊ะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะคะอ่าดูภาพต่อไปเห็นไหม มันก็จะเปลี่ยนรูปร่างมาเป็นผีเสื้อตัวเต็มวัยนะคะอันเนี้ย ผีเสื้อตัวเต็มวัยและผีเสื้อตัวเต็มวัยตัวเนี้ย ทำไมคะก็พร้อมที่จะทำไมคะวางไข่ เห็นไหมคะพร้อมที่จะวางไข่อ่ะเดี๋ยวครู อ่า พร้อมที่จะวางไข่บนใบไม้นะคะเห็นไหมอ่าพร้อมที่จะวางไข่บนใบไม้นะลูกอ่าเห็นไหมคะอ่ะอันนี้มาดูวงจรชีเอ่อการเจริญเติบโตของผีเสื้อหรือเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวงจรชีวิตของผีเสื้อนะคะเด็กๆเห็นไหม ผีเสื้อตัวเต็มวัยตัวเนี้ย วางไข่ อยู่บนใบไม้นะคะจากร้อยร้อยฟองหมื่นหมื่นฟองล้านล้านฟองแล้วก็จะมีไข่อ่าไข่ใบหนึ่งหรือสองใบเนี่ยที่มันแข็งแรงพร้อมที่จะ เปลี่ยนแปลงตัวเองมาเป็นหนอนนะคะอ่าจากไข่เปลี่ยนแปลงตัวเองมาเป็นหนอนเนี่ยใช้ระยะเวลาสิบวันนะคะลูกนะคะใช้ ระยะเวลาสิบวันถึงจะเปลี่ยนรูปร่างมาเป็นหนอนนะคะอ่า จากหนอนนะคะใช้ ระยะเวลาเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ย สามสัปดาห์หรือสิบห้าวันมาเป็นดักแด้ ดักแด้ก็จะเป็นเส้นใย หุ้มนะคะเส้นใยหุ้มหุ้มอะไรคะหุ้มตัวหนอนเนี่ยเนี่ยที่เนี่ยหุ้มตัวหนอนตัวเนี้ยนะคะเป็นเส้นใยหุ้มตัวหนอนตัวเนี้ยเนี่ยอยู่ในอยู่ในดักแด้นะคะเส้นใยตัวนี้จะป้องกันตัวหนอนที่อยู่ในเนี้ย ไม่ให้เกิดอันตรายนะลูกนะคะแล้วตัวหนอนที่อยู่ในดักแด้เนี่ยนะคะพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงร่างกายตัวเองไปเป็นผีเสื้อตัวเต็มวัย ใช้ระยะเวลาหนึ่งสัปดาห์ หนึ่งสัปดาห์คือหนึ่งอาทิตย์ถึงหนึ่งเดือนนะคะลูกอ่าหนึ่งอาทิตย์ถึงหนึ่งเดือนเนี่ยนะคะจากหนอนที่อยู่ในดักแด้เนี่ยเปลี่ยนแปลงตัวเองมาเป็นผีเสื้อตัวเต็มวัย และผีเสื้อตัวเต็มวัยตัวเนี้ยนะคะก็พร้อมที่จะวางไข่อยู่บนใบไม้นะคะพอวางไข่เสร็จแล้วเนี่ยไข่ก็ทำไมคะพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงรูปร่างตัวเองใช้ระยะเวลาสิบวันมาเป็นหนอนเห็นไหมคะลูกอ่านะคะแล้วหนอนตัวเนี้ยนะคะก็ใช้ระยะเวลาสิบห้าวัน เปลี่ยนแปลงรูปร่างตัวเองมาเป็นดักแด้นะคะครูตาก็บอกแล้วว่าดักแด้เนี่ยคือเส้นใยที่ตัวหนอนเนี่ยคายออกมา ให้มาเป็น ห่อหุ้มตัวหนอนตัวนี้ นะคะเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายใดๆเมื่อหนอนอยู่ในดักแด้ แล้วดักแด้เนี่ยหนอนที่อยู่ในดักแด้ตัวนี้เนี่ยก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงรูปร่างตัวเองใช้ระยะเวลาหนึ่งอาทิตย์ถึงหนึ่งเดือนกลายเป็นผีเสื้อตัวเต็มวัยนะคะการเจริญเติบโตของผีเสื้อเนี่ยก็จะวนเวียนแบบเนี้ยนะคะจะวนเวียนอยู่อย่างเงี้ย ตลอดชั่วชีวิตของผีเสื้อเลยนะคะจากผีเสื้อตัวเต็มวัยวางไข่ไข่ก็จะเปลี่ยนแปลงรูปร่างมาเป็นหนอนหนอนก็จะเปลี่ยนแปลงรูปร่างมาเป็นดักแด้ดักแด้ก็จะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปเป็นผีเสื้อตัวเต็มวัยนะคะเด็กๆเข้าใจไหมคะลูกนะคะอันนี้เขาเรียกว่าการเจริญเติบโตของผีเสื้อหรือวงจรชีวิตของผีเสื้อจะเป็นแบบนี้ไปตลอดชีวิตของผีเสื้อเลยนะคะลูกอ่ะนะคะอันนี้ครูตาก็สรุปให้ฟังเลยนะคะว่าผีเสื้อตัวเต็มวัยตัวเนี้ยนะคะอ่าผสมพันธุ์แล้วพร้อมที่จะวางไข่อ่ามันก็วางไข่อยู่บนใบไม้นะคะวางไข่เสร็จแล้วนะคะไข่ก็เปลี่ยนแปลงรูปร่างตัวเองมาเป็นหนอนใช้ระยะเวลาสิบวันนะคะจากหนอนก็จะเปลี่ยนแปลงรูปร่างตัวเองมาเป็นดักแด้ก็ใช้เวลาสิบห้าวันนะคะลูกอ่าแล้วดักแด้ก็เปลี่ยนแปลงรูปร่างตัวเองไปเป็นผีเสื้อตัวเต็มวัยนะคะวงจรชีวิตของผีเสื้อหรือการเจริญเติบโตชีวิตของผีเสื้อจะเป็นแบบเนี้ยนะคะจะเป็นแบบเนี้ยวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยตลอดทั้งชีวิตของผีเสื้อเลยนะคะลูกอ่ะทีนี้มาดูสิคะ มีอะไรต่อ อ่ะมีการบ้านแล้วนะคะเด็กๆอ่าวันนี้การบ้านของคุณครูตั๊นะคะนะคะอยู่ในเล่มใบกิจกรรมเด็กๆเปิดไปหน้านี้นะลูกนะคะหน้านี้เขาคำสั่ง เขาให้เด็กๆระบายสีการเจริญเติบโตของผีเสื้อนะคะจากผีเสื้อวางไข่บนใบไม้เปลี่ยนแปลงรูปร่างมาเป็นหนอนหนอนเปลี่ยนแปลงรูปร่างไปเป็นดักแด้ดักแด้เปลี่ยนแปลงรูปร่างไปเป็นผีเสื้อตัวเต็มวัยนะคะลูกเด็กๆระบายสีเสร็จแล้วหนูก็ประเมินการทำงานของเด็กๆด้วยนะคะ นะคะถ้าเด็กๆว่าวันนี้เด็กๆระบายสีสวยไม่ออกนอกเส้นสีไม่เปิดปะนะคะก็ให้ไปเลยสามดาวนะคะลูกนะแต่ถ้าวันนี้เอ๊ะวันนี้ระบายสีไม่สวยเลย นะคะสีออกนอกเส้นนะคะออกนอกขอบนะก็ให้สองดาวหรือว่าวันนี้ สีก็ออกนอกเส้นนะคะระบายสีก็ไม่สวยก็ให้หนึ่งดาวนะคะอ่าเสร็จแล้วหนูก็มาทำการบ้านหน้านี้คือเล่มสี่เปิดไปหน้าที่สิบเอ็ดนะคะลูกนะคะหน้านี้เขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะโยงภาพจับคู่ภาพที่มีความสัมพันธ์กันหรือ ที่มีท่าทางเหมือนกันเนี่ยที่มีท่าทางเหมือนกันนะคะอ่าผู้ชายคนนี้กำลังคุยโทรศัพท์เหมือนกับภาพไหนนะเด็กๆก็เห็นแล้วภาพไหนมันเหมือนกันก็โยงไปหากันนะคะเนี่ยดูทีละภาพดูฝั่งซ้ายก่อนนะคะดูภาพฝั่งซ้ายเสร็จแล้วว่าภาพฝั่งซ้าย เหมือนหรือสัมพันธ์กับภาพฝั่งขวา ภาพไหนนะคะหนูก็โยงเข้าหากันเสร็จแล้วหนูก็ระบายสีให้สวยงามแล้วก็ส่งนะคะส่งการบ้านส่งงานในห้องคลาสรูมมาให้ครูตาตรวจนะคะเด็กๆนะคะ อ่าวันนี้ครูตาก็ขอจบนะคะการนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องการเจริญเติบโตของผีเสื้อ ในวันนี้ แค่นี้นะคะลูกสวัสดีค่ะบ๊ายบายไว้พบกันใหม่นะคะเด็กๆ